ถ่ายให้รู้ว่าต่อยังไงต่อไฟต่อแก๊สต่อยังไงพอ ตัวนี้เป็นเครื่องคั่ว 5 กิโลนะครับ ที่จะส่งไปให้เนาะ ตัวนี้ใส่ได้ 5 โลนะครับ ตัวนี้ต่อเข้าคอมเรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกต้องเอา ปลั๊กของเครื่องคั่วเนี่ยเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ตัวนี้ เสียบปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้จะมีอยู่ปลั๊ก After burner ปลั๊กเครื่องคั่ว ปลั๊กคอม นะครับ แล้วก็ปลั๊ก cooling นะครับ รวมกันทั้งหมด 4 ปลั๊กเนาะ การต่อแก๊สก็คือต่อแก๊สบ้านๆทั่วไป อันนี้เป็นถังแก๊ส 15 กิโลนะครับ ก็คือขันตัวนี้ให้แน่น ตัวนี้ผมจะตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมล็อกตัวนี้ให้ ถ้าเราจะหรี่เร่งแก๊สก็มาหรี่เร่งตรงนี้ นะครับ คือหรี่เร่งแก๊ส ตรงหัวถังนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมันมีตัวหรี่เร่งอยู่แล้วอ๋อ ขันให้แน่นเสียบปลั๊ก นะครับ ส่วน ตัว After burner ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือขันตัวนี้ให้แน่น ตัวนี้ผมตั้งให้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการใช้ After burner อีกทีตอนเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ต่อไปการใช้ปุ่มนะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวเครื่องเนาะ มันจะมีอยู่ 2 ส่วน เครื่องคั่ว 5 กิโล4ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือจะมีส่วนของเครื่องคั่วเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนของ cooling 2ชุดนี้จะแยกตู้ control กันนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่ม Emergency นะครับ เวลาเครื่องมีปัญหาไฟตกไฟดับ เกิดอุบัติเหตุอะไรให้ตบตัวนี้นะครับ ให้ตบตัวนี้ ทุกอย่างจะดับหมดเลยนะครับ เวลาจะให้มันคืนก็หมุนไปข้างขวาและดึงนิดหน่อย มันก็จะคืนออกมาเนาะ ส่วน อันนี้ผมจะปิดก่อนเนาะ ตัวนี้ คือสวิตช์แก๊สนะครับ คือสวิตช์แก๊สเปิดปิดแก๊สเนาะเดี๋ยวจะลองเปิดปิดให้ ก่อนที่เราจะเปิดปิดแก๊สเราต้องเปิด dump ก่อน แล้วก็เปิด hot air ก่อนนะครับ หรือยังไม่เปิด hot air ก่อนก็ได้ เนาะ เดี๋ยวจะลองเปิดแก๊สให้ดูนะครับ คือเปิด dump ก่อน อันนี้ dump นี่ไฟแสดงสถานะว่ามันทำงานแล้วนะครับ ไฟสีเขียว3อัน อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะของแก๊ส ของหมุนถังคั่วนะครับ แล้วก็อันนี้ blower ด้านบนนะครับ blower ลมร้อนที่ผ่านเม็ดกาแฟก็คือตัวนี้ ก็คือเวลาเปิด hot air ตัวนี้ blower ตัวนี้จะทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วลมหลีเร่งลมนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตว่ามันหลีเร่งยังไง อันนี้ลมเข้าหน้าถังนะครับ อันนี้คือลมเข้าแล้ว ถ้าผมปิด วาล์วตัวนี้ มันจะไม่ค่อยดูดนะครับ มันแทบจะไม่ดูดเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดู มันจะดูดมันดูดแรงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ จนดับเนาะคือเวลาผมคั่วจริงๆผมจะเปิดประมาณแค่ประมาณ 25% ประมาณนี้ ตอนเริ่มแรกนะครับ พอคั่วนานไปนานไปควันมันเยอะผมค่อยๆเร่งไอ้ตัวนี้ เพื่อไม่ให้กาแฟติดเหม็นควันนะครับ เพื่อไม่ให้กาแฟเหม็นควัน ผมจะค่อยๆเร่งตัวนี้ ครับ แล้วแต่โปรไฟล์ของลูกค้าอีกที ปุ่ม นับจากขวาไปซ้ายนะครับ ปุ่ม dump ปุ่ม dump เปิด ไฟแสดงสถานะออกก็คือถังหมุน ถังหมุนให้มาสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะหมุนก็คือตอนนี้ถังหมุนแล้ว ตอนนี้ถังหมุนเรียบร้อย ถ้าเราปิดถังก็จะหยุดหมุนนะครับ ถ้าเราปิดถังก็จะหยุดหมุน ต่อไป เป็นปุ่มแก๊สนะครับ ปุ่มแก๊สก็คือปุ่มตัวนี้ เราปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ปิดวาล์วโดยหมุน ตามเข็มนาฬิกาแล้วเปิดก่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยๆเร่ง ถ้าไฟเขียวติดเนี่ยแสดงว่าแก๊สติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไฟเขียวติดคือแก๊สติดเรียบร้อย ถ้าไฟมีปัญหา นะครับ ไฟสีแดงจะขึ้นภายใน10 วิไฟสีแดงขึ้นอย่างเช่นแก๊สหมด ไฟ แก๊สรั่ว หรือว่าเขี้ยว spark เสียไฟสีแดงจะขึ้นนะเดี๋ยวผมจะจำลองก็คือปิดวาล์วแก๊สตรงนู้น นะครับ วาล์วแก๊สตรงนี้ เดี๋ยวดูไฟสีแดงตรงนู้นจะขึ้นนะครับ มันจะดับนะครับ ไฟสีแดงตรงนี้จะขึ้น นี่ ต่อกราฟนะครับ ตอนนี้เครื่องตัวนี้สามารถต่อกราฟได้แล้วนะครับ คือตั้งค่าเป็น ตัว temp control เป็นของโอมรอนเนาะ ก็คือลูกค้าต้องเอาคอมมาให้ผมลงโปรแกรมนะครับ ต้องเอาคอมให้ผมลงโปรแกรม เราจะต่อคอมจากตัวนี้นะครับ ต่อคอมจากตัวนี้ ที่มันมีสายโยงออกมานะครับ นะครับ เราก็เสียบเข้าที่คอมของลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องเอาคอมมาให้ผมลงโปรแกรมให้นะ แต่ตอนเนี้ยมันทำงานแล้วกราฟมันทำงานเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเป็นการใช้ After burner ส่วนของการตั้ง After burner คือตัวนี้เป็นเครื่องนะครับ เครื่องคั่วต่อท่อขนาด 6 นิ้วนะครับ ยาวมา อย่าให้มันตกท้องช้างนะครับ ให้มันตรงอย่างนี้ ให้มันตรงที่สุดเนาะ ถ้าตกท้องช้างนิดหนึ่งไม่เป็นไร แล้วก็ใช้เทปฟอยล์พันตัวนี้ให้สนิทนะครับ เทปฟอยล์พันตัวนี้ให้สนิท ครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก ครับ เสียบปลั๊กตัวนี้ เสียบปลั๊กตัวนี้มาหาปลั๊กพ่วงเนาะแล้วก็ต่อเข้ากับถังแก๊ส ต่อสายเข้ากับถังแก๊สขันให้แน่น แล้วก็เปิดวาล์วนะครับ วิธี ปิดเปิดก็ใช้ง่ายๆ ถ้ามันมีควันก็เปิดนะครับถ้าสมมติว่ามันมีควันก็เปิด ตอนนี้เครื่องจะทำงานแล้วนะครับ ถ้าเครื่องทำงานปกติคือไฟสีเขียวจะขึ้น ถ้าแก๊สมีปัญหาไฟสีแดงจะขึ้นนะครับ อันนี้คือปกติ ถ้าไฟสีแดงขึ้นผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองปิดดู ไฟสีแดงขึ้นนี่คือว่าแก๊สรั่วผิดปกติ หรือว่าแก๊สหมดนะครับ ปิดก่อนแล้วก็เปิด ลองมาดูไฟ ตัวนี้ผมจะตั้งไปให้นะครับ ดูขีด ผมจะตั้งให้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2-3 ขีด ดูขีดข้างนอก ดูเลงข้างนอกนะครับ 2-3 ขีดเนาะ ดูไฟ ดูไฟ นี่เสียงมันก็จะประมาณนี้ มันไม่ค่อย ต่อไปการใช้ cooling นะครับ cooling ตู้ control มันจะแยกต่างหากจากเครื่องนะครับ มันจะมีไอชุด control ของมันเองเนาะตัวนี้ที่เขียนว่า mix ก็คือใบกวน cooling นะครับ ส่วนอีกปุ่มก็คือลมที่ดูดให้มันเย็นเร็วๆนะครับ ลม cooling ที่ดูดความร้อนออกจากเม็ดกาแฟก็คือตัวนี้ คือลมตัวนี้ คือลมจะออกจากตัวนี้ ตัวนี้เป็นลิ้นของ hopper นะครับ ที่เอาไว้โหลดเม็ดกาแฟลงนะครับ สมมุติว่าไอ้โปรไฟล์ของผมจะเม็ดลงที่160หรือว่า180เนาะพอมาถึง180ผมก็เอาเม็ดลงก็ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ เม็ดก็จะลงเข้ามาในถังคั่ว ลงเข้ามาในถังคั่วตรงนี้นะครับ ถ้าลงเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ปิดอากาศเย็นจะเข้าไปแทนที่นะครับ อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิด สถานะก็คือต้องปิดอย่างนี้ไว้ตลอดเวลาคั่วนะครับ ตัวนี้คือ sieve screen ที่ตกลงมาจากไซโคนนะครับ เวลาจะเปิดออกมาทิ้ง เอา sieve screen ออกมาทิ้งนะครับ ให้ปิด hot air ก่อน ให้ปิด hot air ตัวนี้ก่อน ปิดก่อน ปิดนะครับ แล้วค่อยเอา silver screen ออก ตอนนี้ที่ผมลองคั่วคือเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือตัวนี้เอาออกเรียบร้อยแล้วครับ ปิด พอออกเสร็จก็ปิด